สวัสดีครับ ดูเหมือนว่าล่าสุดมันจะเป็นงานที่หนักหนาสาหัสของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์ เสนาเมืองกับลูกทีมฮองอันยาลายของเขาซะแล้ว เพราะว่าจากการจับสลากแบ่งกลุ่มในศึกฟุตบอล เอเอฟซี แชมเปียนส์ลีก สองพันยี่สิบสอง ฮองอันยาลายนั้นถูกจับให้อยู่ในกลุ่ม H ซึ่งมีทีมแกร่งอย่างชุนบุคฮุนไดมอเตอร์แชมป์จากศึกเคลีกเกาหลีใต้ ซึ่งเป็นทีมเก่าของศศลักษณ์ ไหประโคนรวมไปถึงอีกหนึ่งทีมแกร่งอย่างโยโกฮาม่าเอฟมารินอสรองแชมป์จากศึกฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นอดีตต้นสังกัดของธีราทรบุญมาทันส่วนทีมวางอันดับที่ สี่ ในกลุ่มนี้ต้องรอผลการแข่งขันระหว่างทีมจากลีกออสเตรเลีย ลีกจีน และลีกฟิลิปปินส์ ซึ่งดูแล้วทีมที่จะผ่านเข้ามาไม่น่าจะพ้นทีมจากลีกประเทศจีนและลีกประเทศออสเตรเลีย และไม่ว่าจะเป็นทีมจากลีกไหนก็คงเป็นงานที่หนักมากสำหรับฮองอันยาลายแน่นอน โดยสำหรับฮองอันยาลายของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์ เสนาเมือง พวกเขาจะเข้ามาลงเล่นในรายการนี้ด้วยโควต้าแชมป์จากศึกฟุตบอลวีลีกเวียดนาม ที่จะได้เข้ามาลงเล่นในรอบแบ่งกลุ่มแบบอัตโนมัติ แต่ถ้าย้อนกลับไปจริงๆฮองอันยาลายนั้นพลาดโอกาสคว้าแชมป์ศึกฟุตบอลวีลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ไปอย่างน่าเสียดายหลังจากที่สมาคมฟุตบอลเวียดนามตัดสินใจยกเลิกการแข่งขันในฤดูกาลดังกล่าว เนื่องจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และการเตรียมทีมของทีมชาติเวียดนามชุดใหญ่ แต่จากการที่ก่อนทำการยุติศึกวีลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ฮองอันยาลายนั้นกำลังนำเป็นจ่าฝูงอยู่ นั่นจึงทำให้ทางสมาคมฟุตบอลเวียดนาม ตัดสินใจมอบโควต้าแชมป์ของศึกฟุตบอลวีลีกที่จะไปลงเล่นในศึก เอเอฟซี แชมเปี้ยนส์ลีก สองพันยี่สิบสอง แบบอัตโนมัติให้กับทีมฮองอันยาลายซึ่งความพร้อมล่าสุดของโค้ชซิโก้และลูกทีมฮองอันยาลายของเขา พวกเขาเพิ่งจะคว้าแชมป์ศึกฟุตบอลถ้วยสีเศร้าจักรพรรดิกวางจุงมาแบบสดๆร้อนๆ โดยจากการลงเล่น สาม นัด ฮองอันยาลายสามารถเอาชนะได้ทั้ง สาม นัดรวด จากการเอาชนะบินเยียง สามประตูต่อหนึ่ง ชนะดานัง เอฟ ซี สองประตูต่อหนึ่ง และการเอาชนะบินดิน หนึ่งประตูต่อศูนย์ ส่วนในรายการ เอ เอฟ ซี Champions League สองพันยี่สิบสอง นี้มีทีมจากประเทศไทย สี่ ทีมด้วยกันที่ได้สิทธิ์เข้ามาลงเล่นในรายการนี้ โดยมีทั้ง บี จี ปทุมยูไนเต็ด และเชียงรายยูไนเต็ดที่ได้ผ่านเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มแบบอัตโนมัติ และบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับการท่าเรือ เอฟ ซี ที่ได้ผ่านเข้ามาลงเล่นในรอบเพลย์ออฟ โดยทีมจากประเทศไทยอย่าง บี จี ปทุมยูไนเต็ดถูกจับให้อยู่ในกลุ่ม G ร่วมกับชุมนันดากอนจากเกาหลีใต้ ยูไนเต็ดซิตี้จากฟิลิปปินส์ และเมลเบิร์นซิตี้จากประเทศออสเตรเลีย ส่วนเชียงรายยูไนเต็ดถูกจับให้อยู่ในกลุ่ม J ร่วมกับเซี่ยงไฮ้พอร์ตหรือชื่อเก่าเซี่ยงไฮ้ เอส ไอ พี จี จากประเทศจีน และคิดฉีจากประเทศฮ่องกง โดยทีมที่ สี่ ต้องรอผู้ชนะในรอบเพลย์ออฟระหว่างทีมจากญี่ปุ่น ออสเตรเลียหรือเมียนมา ซึ่งดูแล้วก็น่าจะหนีไม่พ้นตัวแทนจากศึกฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นอย่างวิสเซลโกเบที่มีอันเดสอิเนียต้าคาแข้งอยู่ ส่วนอีกสองตัวแทนจากประเทศไทยที่ต้องลงเตะเพลย์ออฟอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและการท่าเรือ เอฟ ซี โดยบุรีรัมย์นั้นต้องออกไปเยือนแดกู เอฟ ซี ทีมจากศึกเคลีกเกาหลีใต้ ซึ่งแดกู เอฟ ซี ในตอนนี้มีโค้ชใหม่น่าคุ้นอย่างอเล็กซานเดกามาโค้ชคนคุ้นเคยของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคุมทัพอยู่ โดยทีมที่สามารถผ่านเข้ารอบไปได้จะถูกจับให้อยู่ในกลุ่ม F ร่วมกับซานตงไทซาน อุระวะเรดไดมอนด์และไลออนซิตี้ ส่วนการท่าเรือ เอฟ ซี พวกเขาจะต้องบุกไปเยือนอุนซานฮุนไดรองแชมป์ศึกเคลีกเกาหลีใต้ โดยทีมที่สามารถผ่านเข้ารอบไปได้จะถูกจับให้อยู่ในกลุ่ม I ร่วมกับคาวาซากิฟอนตาเล่ กวางโจว เอฟ ซี หรือชื่อเดิมกวางโจวเอเวอร์แกน และยะโฮดารุนตาซิม ซึ่งทั้งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและการท่าเรือ เอฟ ซี จะลงเตะรอบเพลย์ออฟพร้อมกันในวันที่ สิบห้า มีนาคมที่จะถึงนี้ ส่วนการแข่งขันศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปียนส์ลีก สองพันยี่สิบสอง ในรอบแบ่งกลุ่มจะเริ่มต้นขึ้นในวันที่ สิบห้า เมษายน ยาวจนไปถึงในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมที่จะถึงนี้ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างเกี่ยวกับการจับสลากแบ่งสายในศึก เอเอฟซี แชมเปียนส์ลีก สองพันยี่สิบสอง ในครั้งนี้ คิดว่าโค้ชซิโก้และฮองอันยาลายจะสามารถผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้หรือไม่ หรือจะโดนนวดจนน่วมอยู่ที่รอบแบ่งกลุ่มและทีมจากประเทศไทยจะสามารถผ่านเข้าไปลงเล่นในรายการนี้ทั้ง สี่ ทีมเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ได้หรือไม่ยังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ดูได้นะครับและก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเราขอบคุณครับ